และนี่ก็คือสินค้าภายในประเทศ ตัวนี้จะเป็นตะกั่วหรือฟอยล์มันก็เหมือนกันแหละก็เรียกเหมือนกันนะตะกั่วนะ เพราะว่าพวกนี้มันจะทำปฏิกิริยากับ ความร้อนไง ตอนประกอบอาหารมันจะอยู่ในเครื่องครัวไง ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในกี่ครัวเรือนนะ มันจะอยู่ในหม้อหุงข้าวเพราะว่ามันอยู่ในพื้นฐานเนี่ย มันจะมีตอนที่ผมใช้เครื่อง วัดน้ำนะ มันจะทำปฏิกิริยาตอนนี้มีความร้อนไง แล้วก็ค่าความสกปรกมันก็จะขึ้นแสดงว่ามันจะมีสารตกค้างไงตอนประกอบอาหาร และผมก็ต้อง รวบรวม แล้วก็ผนึกสารตกค้าง ครั้งละเยอะๆ บางทีก็ไม่ไหวเหมือนกัน เมื่อย ถ้าจะเห็นได้ชัดก็ตอนน้ำทำปฏิกิริยากับไฟฟ้าแล้วก็ ตอนประกอบอาหารแล้วก็จิ้มเครื่องวัดไปดูอะ ค่าของน้ำมันจะเปลี่ยนไป ก็ลองสังเกตง่ายๆดูจากน้ำเค็ม ถ้าเกิดว่าต้มเกิดระเหยขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นไอน้ำจืด แต่นี่มันเมื่อมีการต้มแล้วก็ระเหยเท่ากับว่ามันเกิดความสกปรกมากยิ่งขึ้นไง อย่างเช่นปั๊มน้ำอะไรพวกนี้เหมือนกันแหละ เพราะว่ามันจะมีไฟขั้วบวกไฟไม่มีขั้วไง พวกนี้มันจะทำปฏิกิริยาได้หมดแหละ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ผมก็ดูตั้งแต่สบู่แล้วก็ยาสระผมเหมือนกันแหละ แต่คนสั่งคนทำหัวล้านเองว่ะ แล้วก็หมอฟันตอนนี้คงจะเป็นมะเร็งในช่องปากแล้วมั้งไม่รู้ใครล่ะคนสั่งหมอฟันมั้ง เป็นมะเร็งในช่องปากแล้วล่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทะลุแล้วนะ ถ้าเกิดว่าปลอดภัยที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็น ใช้ได้แค่นี้ฝาหม้ออลูมิเนียม เฮ้ยสแตนเลสสแตนเลสสแตนเลสส่วนใหญ่จะรู้หมดแล้วสแตนเลสเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สแตนเลสแท้ไง ถ้าเคลือบส่วนใหญ่มันจะไม่แท้นะ เพราะว่าวัสดุก่อนที่ว่าจะนำเข้าประเทศก็บอกว่ามาตรฐานมาตรฐานไง ก็ผมดูจากการสั่งของสั่งสินค้ามาจากต่างประเทศ แต่ผม เราใช้เวทมนต์ด้วยไง ว่าต่างประเทศมายังไง ผมไม่เคยร้องเรียนเลยไม่เห็นเหรอ สินค้าผิดหรือไม่ผิด แต่นั่นแหละ คนส่งคนทำเรียบร้อยหมด แสดงว่ามันเกิดภายในประเทศไง แล้วก็ความเสื่อมเสียทางการค้า เกิดจากภายในประเทศไม่ได้เกิดจากภายนอก